เป็นตัวแทนเลยในส่วนของ
โปรเจกต์นี้
โปรเจกต์นี้
ค่ะก็สำหรับหนังสั้นที่เราได้ถ่ายทำนะคะ ก็คือ Free Fire Undefeated ค่ะ ก็เป็นการแบบว่าเชิญชวนให้ทุกคนมาโหลดเกมมาเล่นนะคะ แล้วก็จะได้เห็น element ที่เกมนี้มีให้ทุกคนมาลุ้นเล่นระหว่างที่เล่นกันนะคะ ก็จะมีแบบว่าตัวชูโรงคนสนุกนะคะแล้วพระเอกที่หล่อมากแบบว่าฆ่าทุกคนอะไรอย่างนี้ แล้วก็จะมีแบบว่าการบู๊ที่เมื่อเข้าไปเล่นจริงๆอะค่ะ มันสนุกเท่ากับตอนที่ดูหนังที่เราเล่นกันเลยค่ะ ก็อยากให้ทุกคนไปโหลด Free Fire มาเล่นกันเยอะๆค่ะ
ครับพี่ลุกอยู่ในโปรเจกต์นี้รู้สึกยังไงบ้างครับ
สุดยอดครับ มันเป็นความฝันที่กลายเป็นความจริงด้วยร่วมงานกับพี่ยาย่าพี่มิวทุกคนนะครับ Free Fire ต้องขอบคุณทุกคนมาก ๆ นะครับ Free Fire นักแสดงผู้กำกับ production ใหญ่ ๆ นะครับผมรู้สึกดีใจมากที่สุด
ครับ
ปกติบูชอบบูชอบอะไรอย่างนี้อยู่แล้วไหม
อีกแล้ว ชอบมาก
เห็นว่าลงเล่นเองซะส่วนใหญ่เลยตอนถ่าย
ลงเล่นอ๋อหมายถึงบูใช่ไหมครับอ๋อมี
ไม่ เล่น action
stunt ด้วย แต่ว่ามีลุกก็เล่นเองบ้างนะครับ
พี่มิวครับความรู้สึกกับโปรเจกต์นี้จ้ะ
ก็อย่างที่บอกไปคือดีใจมากๆ พอเรารู้ว่า cast มีใครบ้างทั้งยาย่าทั้งลุคก็ต้องบอกว่าโอ้เรารับทำเลย คืออย่างที่บอกไปผมเป็น FC ยาย่ามานานมากๆแล้ว แล้วก็ดีใจมากๆที่ได้มีโอกาสร่วมงานกับยาย่าครับผมแล้วคือเราเห็นเลยว่าโหคือนักแสดงแถวหน้าของเมืองไทยเขาทำงานเป็นยังไงแบบเต็มที่มากจริงๆสุดยอดมากเลยครับ
ขอบคุณค่ะเช่นกันค่ะ
ขอบคุณ
ได้
จังหวะดีมาก
สิ่งที่ออกมาละภูมิใจขนาดไหนคะ เห็นภาพที่ออกมา
จริงๆสำหรับหนูนะคะหนูว่าชิ้นเนี้ยคืออะไรที่พีคที่สุดแล้ว เท่าที่เคยได้แบบได้ทำมาในโลกของโฆษณานะคะ ถือว่า Free Fire จัดเต็มมาก แล้วอย่างที่พี่ผู้กำกับเขาพูดอะค่ะ เหมือนแบบคือ not เขาไม่ได้ใช่แค่ gaming อะค่ะ แต่ว่าเขายังให้ความสำคัญเกี่ยวกับภาพ like this industry อะค่ะ เหมือนว่าพวกเราได้ทำอะไรใหม่ๆ เพราะว่า Free Fire เรียกเรามาทำค่ะ สนุกได้บู๊แบบเต็มที่มาก
ลงทุนกับ production ขนาดนี้เราคาดหวังกับการตอบรับมันมากยังไงครับผมครับ
ก็จริงๆก็อย่างแรกเลยคือการทำธุรกิจของ Garena ผมมองว่าเรามองที่ user experience เป็นหลักก็คือจริงคือจะมองก็คือเหมือนลูกค้าทุกคน แต่ในที่นี้มันไม่ใช่แค่ลูกค้าของเราอะสิ่งที่ผมแคร์คืออย่างที่ผมพูดถึงในส่วนของ independent ของ Project Icon ก็คืออยากให้น้องๆ พี่ๆ ทุกคนที่อยู่ในโปรเจกต์แต่ละโปรเจกต์เนี่ยได้แสดงความเป็นตัวตนออกมา คือฐานลูกค้าเขาด้วยแฟนคลับเขา เราจะอยู่ได้ยังไง as a ecosystem ถ้าเราแคร์แค่ตัวเราเอง เราต้องแคร์ในถึงศิลปินที่เราทำงานด้วย จุดเด่นของคุณยาย่าจุดเด่นของน้องลุกจุดเด่นของมิวอย่างเงี้ยคือผมมองว่ามัน มันเป็นตัวการลงตัวอันนี้คือเราคิดกันนานมากนะว่าเราจะเชิญใครมาร่วมงานด้วยอะไรเงี้ยแล้วก็ผมคิดว่าแบบมันเป็นอะไรที่ผมภาคภูมิทั้งทีมเนี่ยภาคภูมิใจมากแล้วก็ต้องมันไม่เกิดขึ้นเลยถ้า production นี้มันไม่ถูกทำมาละเอียดอ่อนที่บอกถ่าย 5 วันก็จริงแต่คือในเชิงแบบ editing production ใน level เนี้ยมัน virtual production มัน really difficult มันยากมากแต่ละผมมองว่ากว่าจะมาถึงจุดนี้ได้มันเราก็คาดหวังไว้เยอะ แต่ว่าถามว่าสุดท้ายแล้วมันเป็นยังไงนะมันขึ้นอยู่ว่าทุกคน happy หรือเปล่า ไม่ใช่แค่พวกเราแต่ถามว่าทุกคนในนี้ happy ไหมผมเชื่อว่าทุกคน ภูมิใจ
So happy ค่ะ
ขอบคุณมากครับ ก็ไงขอบคุณมากนะครับ
พี่ย่าเป็นตัวแทนฝากสักหน่อยแล้วกันค่ะ
ค่ะก็ขอฝากด้วยนะคะสำหรับใครที่ยังไม่ได้ดูหนัง Free Fire Undefeated นะคะ ไปดูได้ที่ YouTube แล้วก็ Facebook นะคะ รวมถึง IG ของ Free Fire Thailand ค่ะ ก็มาเป็นกำลังใจให้พวกเรานะคะ ไปดูกันเยอะๆ แล้วก็อย่าลืมโหลด Free Fire มาเล่นอาจจะเจอพวกเราอยู่ในนั้นก็ได้ค่ะ
ได้ครับ ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณมากครับ
เสิร์ฟสักหน่อยนะ